สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็กลางสัปดาห์กันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว บางจังหวัด บางพื้นที่ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ หนาวนี่เริ่มไปแล้วนะคะ แต่บางพื้นที่บางจังหวัดที่ติดเขาติดดอย ก็อากาศก็ยังพอเย็นๆอยู่เนาะ เรื่องฝุ่นปีนี้ก็หวังว่าคงจะเบาบางกว่าปีที่แล้วนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ถ้าเห็นใครเผาก็เป็นหูเป็นตา ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อย่าช่วยกันจุด อย่าช่วยกันเผานะ คือช่วยกันเป็นหูเป็นตา พื้นที่ไหนที่เอ่อมันมันมีการจุดไฟเผาอะไรอย่างเงี้ย ก็แจ้งหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนาะ จะได้แก้ไขทันท่วงทีนะคะ ฝุ่นจะได้เริ่มน้อยลงเนาะ มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ ว่าวันนี้เขาจะมีข้อความอะไรส่งถึงคุณนะ แต่มันเป็นพลังงานรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจข้อความที่ฟังแล้วรู้สึกดี ฟังแล้วมันมีกำลังใจนะคะ แต่ถ้าข้อความไหนฟังแล้วมันทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิมนะคะ หรือมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณปล่อยผ่านเนาะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ มาดูกัน เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากเลย โหยหาคุณมากเลยนะ แต่เจอเรื่องยากๆอ่ะ ก็อยากเดินหนีแหละ เขาไม่เคยรู้สึกถึง passion ที่เขามีต่อคุณ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลย เขาอยากจะให้คุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของเขานะ แต่ก็ยังมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะ เขายังมีเรื่องอะไรที่มันเป็นความลับ เขาไม่ได้บอกคุณทุกอย่างหรอก อืม เนี่ย แต่ก็อยากจะพูดความจริงกับคุณนะ เออ มีบางเรื่องที่อยากจะบอกกับคุณ แต่เขาก็ปล่อยให้อีโก้เนี่ยแหละ มันมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เขาไม่อยากเป็น runner แล้วอะ เขาไม่อยากวิ่งตามแล้วอะ บางเรื่องบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะ ตอนนี้เขาก็เหนื่อยล้าอ่อนแรงเหลือเกินนะ คิดอะไรไม่ออก คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะตอนนี้ <coughs> แต่เขาก็หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย เขาเข้าใจแล้วนะคะ เข้าใจอะไรได้มากขึ้นแล้วนะ หลังจากที่คุณกับเขาเนี่ยแยกทางกัน มีแค่คุณคนเดียวนะ ที่เข้าใจเขาที่เห็นเขาได้แบบทะลุปรุโปร่งเลยนะ เขาต้องการที่จะอยู่ใกล้ๆคุณนะ เขาอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณแหละ เขาอยากที่จะดูแลคุณให้คุณได้มากกว่านี้นะ มาทำอะไรให้คุณได้ดีกว่าเดิม เขาอยากทำ เขาอยากจะโอบกอดคุณไว้ในอ้อมแขนของเขานะคะ แล้วก็บอกกับคุณว่าคุณน่ะมีความหมายกับเขามากแค่ไหน <coughs> มันไม่มีความหมายอะไรเลยนะ ในชีวิตที่ขาดคุณเนี่ย เขาอยากจะได้โอกาสอีกครั้งนะ เขาอะยังรู้สึกชอบรู้สึกหลงไหลในตัวคุณอยู่เหมือนเดิม การที่ขาดคุณเนี่ยนะคะ ชีวิตของเขาอะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปนะ ไม่มีใครที่เข้าใจเขาได้มากกว่าคุณอีกแล้ว อืม มาอีกละ ดื่มเพื่อลืมเธอ ต้องพึ่งยานอนหลับหรือเปล่า นอนไม่หลับนะคะ มันจบลงแล้วหรือเปล่า เขาหลงคุณมากๆเลยนะ เขาคลั่งไคล้คุณนะ คุณจะให้อภัยเขาได้ไหม จะให้อภัยเขาได้ยังไงกับสิ่งที่เขาได้ทำให้มันวุ่นวายอยู่แบบนี้นะ ไม่มีใครเชื่อเขาเลยนะ เขาคงต้องปล่อยให้คุณไปเพื่อที่เขาจะได้ไปค้นหาตัวเขาเองก่อนนะ อืม แต่เขาอยากมีเซ็กส์กับคุณน่ะ เขาคลั่งคุณมากเลยนะ เขาคิดเรื่องเซ็กส์กับคุณน่ะ ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ก็ไม่รู้ เออ เขายังคุยอะไรกับคุณตอนนี้ไม่ได้ ยังพูดอะไรกับคุณตอนนี้ไม่ได้ เขารู้นะว่าเขาอ่ะต้องไปจัดการกับตัวเขาเองก่อน ตอนนี้เขาขอโฟกัสอยู่ที่การฮีลใจของเขาก่อนนะ แต่เขาก็ชอบคุณมากๆเลย เขาก็ยังชอบคุณมากๆเหมือนเดิมนั่นแหละ เขาขอโทษจริงๆนะ คุณควรจะได้รับอะไรที่ดีกว่านี้ ดีกว่าที่เขาให้คุณ เขาฝันถึงคุณด้วย เขามองดูรูปคุณในโทรศัพท์ของเขานะ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรกับใครแบบนี้มาก่อนจริงๆ เขารู้สึกเหมือนคุณอะมองเขาได้ทะลุปรุโปร่งเลย เออ มาอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ในความมืดมนนะ เขารู้สึกประหม่า เขารู้สึกหวั่นไหวเวลาที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณนะ เขาเสียใจกับการกระทำของเขาที่ผ่านมา ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของเขามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย ตัดใจไม่ได้ ผิดหวังนะรู้ไหม อยากมีเวลาอยู่ด้วยกัน เลือกได้ไหม อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเธอ ขาดเธอไม่ได้ ใจเย็นๆนะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ไม่มีคำแก้ตัว ดูแลตัวเองดีๆ เราดีกันนะ กลับมาได้ไหม เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น รอหน่อยนะ เธอคือคู่แท้ ไม่ถูกหรอกเขา อืม ตอนนี้ไม่รู้นะ ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะเรียกว่าฉัน move on แล้วล่ะ ฉันยังไม่อยากมีใครนะตอนนี้นะคะ อยู่คนเดียวสบายใจดี เมาท์มอยกับเพื่อน เออ ไป hang out กับเพื่อนอะไรประมาณแบบนี้เนาะ แต่ก็มีใครบางคนอ่ะ เออ เขานั่นแหละ อยากเดทกับคุณนะคะ อยากให้แบบว่า เออ มาเจอกัน มาคุยกัน มาเคลียร์กัน ประมาณนั้นนะคะ คิดเวลาเซตวันเวลานะคะ ว่าจะมาเจอคุณวันไหน ก็น่าจะกำลังจะ เอ่อ ติดต่อมาหาคุณนั่นแหละนะคะ เพราะ passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิม อย่างที่บอกว่าเขาก็ยังชอบ เขาก็ยังรัก เขาก็ยังหลงคุณเหมือนเดิมนะ แต่ว่าตัวเขาเองอะต้องไปค้นหาตัวเองก่อน อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมา update ความรู้สึกของเขาแบบนี้บ่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ